ห้ามใจตัวเองไว้ไม่นานครับ แค่ 12 ปีเอง เพราะเรือนนี้เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2012 กับ MB&F HM5 แล้วผมก็เพิ่งได้มา วันนี้จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับ ว่าน่าสนใจตรงไหนบ้าง สวัสดีครับกับรายการ Watch is it ผมหนุ่ยเบนเยี่ยม วันนี้มีนาฬิกาที่ผมชื่นชอบมากๆ เพราะเป็นแบรนด์ที่ผมรักแบรนด์หนึ่ง ผมเคยมีแบรนด์นี้ไปแล้วใน HM3 หรือชื่อเต็มๆก็คือ Horological Machine Number 3 วันนี้ผมได้ HM5 Horological Machine Number 5 นั่นเองครับ มาในกล่องค่อนข้างใหญ่มากๆนะ เพราะว่าตามสูตรของเขาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาแบบต้องอลังการนิดนึงแล้วกันนะ กล่องก็ต้องบอกว่าใหญ่โตมโหระทึกนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อน แกะกล่องกระดาษออกไปข้างในก็จะเป็นกล่องโฟมครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ MB&F ครับ เพราะว่าเขาทำให้กล่องเนี่ยมันสามารถที่จะ carry ตัวนาฬิกาจริงๆได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นโฟมกันกระแทกนะครับ ก็ใช้โฟมแบบกัดลงไปเลย นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะใส่ตัวของบัตรรับประกันลงไปเนาะด้านข้าง แต่ว่าผมอยากให้ดูกล่องครับว่ากล่องเขามันยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับ อันนี้คือกล่องของ HM5 นะครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหมันเป็นแบบโลหะเลยนะ แล้วก็ตัวขาเนี่ยอย่างกับยานอวกาศนะแบบปรับได้ด้วยนะ มาเปิดดูกันหน่อยครับว่าข้างในคืออะไร ตัวนี้ครับ HM5 เดี๋ยวผมขอดึงออกมาก่อนนะ จากด้านบน top view ก็จะเห็นนะ หน้าตานาฬิกาแบบดูไม่เป็นนาฬิกาเลยนะ เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาเล่ากันครับว่ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บกล่องก่อนแล้วกันนะ ไม่งั้นมันจะ วุ่นวายมากๆ มาแล้วครับกับ HM5 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าวัสดุด้านนอกทำจากเซอร์โคเนียมนะครับ ไม่ใช่ไทเทเนียมนะ เซอร์โคเนียมเนี่ยเป็นวัสดุที่ถูกใช้ในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์แล้วกัน แต่ว่าไม่ได้ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมนาฬิกามาก่อน ต้องบอกเลยว่า Max เนี่ยสร้างความแตกต่างโดยการเริ่มต้นจากเซอร์โคเนียมก่อนที่จะออกตัวของ Red Gold หรือว่า Pink Gold ออกมานะครับ เดี๋ยวมาเล่ากันทีละเรื่องแล้วกันว่าเรือนนี้มีความน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับ นาฬิการุ่นนี้เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2012 ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยิน MB&F ก็ตาม จริงๆต้องบอกว่า MB&F ก็คือชื่อของเจ้าของนั่นแหละครับ MB ย่อมาจากคำว่า Max Boucher นะครับ and F ก็คือและเพื่อนก็คือ and friend นั่นเอง เขามีความตั้งใจที่จะนำนาฬิกา แปลกๆ ใหม่ๆ จากแนวความคิดของเขาจากแรงบันดาลใจในช่วงของเด็กนะครับ แล้วเขาบอกว่าจะเอาแรงบันดาลใจเหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นนาฬิการวมกับคนที่เป็น watchmaker เก่งๆนะครับ มาช่วยกันทำคนละ part 2 part นะแล้วก็มาประกอบกันจนกลายเป็นนาฬิกา HM ในแต่ละรุ่น โดย HM เนี่ยชื่อของเขาก็คือ Horological Machine ก็คือเครื่องจักรที่ทำงานนะครับเขาใช้ว่ามันเป็นเครื่องจักรทางการเวลาละกัน สิ่งสำคัญของ HM ก็คือนอกจากรูปทรงที่หน้าตาแปลกๆแล้วเนี่ยจะพยายามบอกถึงวิธีการบอกเวลาที่แตกต่างจากปกตินะครับอ่ะมาดูกันนิดนึงว่าเรือนนี้เนี่ยได้ inspiration มาจากอะไรแล้วหน้าตาเป็นยังไง HM5 เนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของนาฬิกา HM ที่มองจากด้านข้างนะครับ อย่างเป็นรูปธรรมเพราะว่าเป็นแบบ jumping hour อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าเป็น jumping hour ยังไง โอเค จะเห็นเลยครับว่าเป็นไงครับ ด้านซ้ายนี่คือชั่วโมงครับ ด้านขวานี่คือนาที ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเครื่องเนี่ย เขาพัฒนามาจากแนวความคิดของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่า Amida ครับ Amida เป็นนาฬิกาที่เกิดขึ้นในช่วงยุคปี 70 ซึ่งผมเคยมีและปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะ เป็น Amida Digitech ตัวนั้นเป็น original ครับ แล้วก็ Max เนี่ยทำการซื้อบริษัทนี้แล้วก็ใช้เทคโนโลยี Prism ตัวนี้เข้ามา เพื่อที่จะมาทำ HM5 ออกมานั่นเองครับ ซึ่ง HM5 เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากรถยี่ห้อ Lamborghini รุ่น Miura นั่นเองครับ ถ้าเกิดเป็นแฟนๆ Lamborghini ก็คงจะคุ้นชินกับ ตัวของด้านหลังที่ลาดเอียง แล้วก็มีเรียกว่าบานเกล็ดแบบนี้ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ดีไซน์บานเกล็ดเนี่ยมันมีอะไรแล้วน่าสนใจยังไง ต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้มันอยู่ในบล็อกนะครับ มันไม่ใช่วางอยู่ในเคสตัวนี้ จริงๆมันมีบล็อกของมัน สิ่งที่มันมหัศจรรย์ก็คือว่าเมื่อเราเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ มันจะทำให้สามารถ ให้แสงเนี่ยลงเข้าไปที่นาฬิกาได้มากขึ้น มันจะทำให้เราอ่านเวลาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแสงเข้าจากด้านบนครับ สะท้อนไปที่ปริซึมไปถึงจาน แล้วทำให้เรามองเห็นหรืออ่านเวลาได้ง่ายนั่นเองครับ แล้วก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับที่อยู่บริเวณด้านหลัง ก็คือมีรูตรงนี้ครับ คล้ายๆกับท่อไอเสียเนี่ยนะ จริงๆแล้วไม่ใช่ท่อไอเสียครับ มันคือที่เดรนน้ำ เวลาที่นาฬิกาเนี่ยโดนน้ำนะ หรือว่าน้ำมันไหลเข้าเนี่ย มันมีที่ระบายน้ำออกด้วยนะ ก็แปลว่า มันเป็นนาฬิกากันน้ำที่สามารถระบายน้ำออกได้ ถ้าเกิดน้ำมันไหลเข้าที่บานเกล็ดตรงนี้นะ ก็สามารถที่จะระบายออกได้ด้านนี้ด้วย ต้องบอกเลยว่า Max เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้มากๆนะ ในเรื่องของการออกแบบแล้วก็การใช้งานจริงๆ ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูประหลาดหรือพิสดาร แล้วตัวนี้เองเนี่ยถูกทำออกมาซีรีส์หนึ่งแค่ 66 เรือนเท่านั้น มีเป็น เซอร์โคเนียม Pink Gold แล้วก็เป็น carbon forged สีดำอีกตัวหนึ่งนะครับ โดยผมอยากให้ดูด้านหลังนิดนึงแล้วกัน เป็นไงครับด้านหลังโอ้ต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากครับ เขาก็จะบอกว่าทำทั้งหมด 66 เรือนนะครับ แล้วก็ตัวโรเตอร์เป็นทอง 24K นะครับ เป็นแบบ automatic แล้วก็ผลิตในรูปแบบของ Limited Edition นะครับ ตัวโรเตอร์เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับของ Max ก็คือขึ้นลานได้ดีแล้วก็ค่อนข้างเข้าลานไว อันเนี้ยผมแค่ขยับนิดเดียวเนี่ยดูสิครับโรเตอร์ก็หมุนละ ตัวของเครื่องเนี่ยพัฒนาโดย Girard-Perregaux ครับ มีความถี่ในการทำงานอยู่ที่ 4 เฮิรตซ์ค่อนข้างสูงมากๆ แล้วก็สำรองพลังงาน 42 ชั่วโมงนะครับ มันคือมิติใหม่ของนาฬิกา ที่ Max พยายามจะนำเสนอ ตัวของเม็ดมะยมจะอยู่บริเวณ 12 นาฬิกาหรือว่าตรงด้านบนนะครับ ก็ใส่ได้ทั้งแขนซ้ายแขนขวานะ เดี๋ยวผมจะมาตั้งเวลาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ผมต้องดึงตรงนี้ก่อน เม็ดมะยม ดึงออกไป 1 ที มีแค่ 1 position นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหมุนดูนะครับ เห็นไหมครับ 10 แล้วนะ 15 20 อ่ะไปเรื่อยๆ 35 40 45 50 นะอ่ะไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ พอศูนย์ปุ๊บก็เป็นเลข 2 ขึ้นมาแทนที่ เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ก็บ่าย 2นะครับ หรือตี 2ก็ได้ ปุ๊บ ก็เป็นเลข 3เดี๋ยวจะไม่ทันนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึง 4 5 50 55 60 มาแล้ว ปั๊บ ก็เป็น jumping hour นะ ก็คือตัวของชั่วโมงเนี่ยก็จะกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นนาที ฟังดูง่ายๆครับ ไม่มีอะไรสับสน นะครับ พอตั้งเสร็จปุ๊บก็กดเม็ดมะยมเข้าไปนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ มันถูกออกแบบมาให้สามารถหมุนกลับข้างได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ 4 ปุ๊บ เห็นไหมครับ ซึ่งผมว่า Max เนี่ยให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในการใช้งานพอสมควรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะที่จะให้หมุนกลับข้าง แต่ว่ามันถูกดีไซน์มาให้ทำได้จริงๆนะครับ มันถูกดีไซน์มาให้ทำได้จริงๆ แล้วก็ เวลาที่ Max ทำอะไรทั้งทีเนี่ยก็จะค่อนข้างเสถียรนะครับทำงานออกมาค่อนข้างดี แล้วก็เครื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับตัวเรือนนะที่เราเห็นหนาๆบึกๆขนาดนี้นะก็มีความสามารถในการกันน้ำ 30 เมตร ไม่ได้โอ้โหเวอร์วังอลังการแน่นอนครับ เราคงไม่ใส่แบบนี้ไปเล่นสปอร์ตแน่ๆนะ เพราะว่ามันน้ำหนักก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ตัวเรือนค่อนข้างใหญ่ เรียกว่าสัดส่วนแล้วกันนะ สัดส่วนของมันก็คือกว้างอยู่ที่ 49 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความยาวนะ ความยาวตั้งแต่หัวจดหางของเขาเนี่ยอยู่ที่ 51.5 มิลลิเมตร แล้วส่วนที่หนาที่สุดนะครับอยู่ที่ 2.5 มิลลิเมตรก็ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะสำหรับความใหญ่บึกบึนมโหฬารขนาดนี้มากับสายที่เป็นสายยางนะครับซิลิโคนแล้วก็ตรงส่วนของ buckle เนี่ยก็จะมีโลโก้ MB&F ด้วย นี่มีโลโก้ MB&F ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า แล้วก็บริเวณของเม็ดมะยมก็จะมีตัวของขวัญคู่เหมือนกันกับตัวของโรเตอร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ Max ชอบใช้มากๆนะครับแล้วก็โลโก้ MB&F เดี๋ยวผมจะมาขึ้นข้อให้กับเพื่อนๆได้ดูกันครับ ถึงแม้ว่าข้อผมเนี่ยจะอยู่แค่ 6.2 มิลนะก็สามารถใส่ได้ค่อนข้างสวย เพราะว่าถ้าข้อมือแบนก็จะได้เปรียบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่นาฬิกาออกมาได้ค่อนข้างโอเคสำหรับผมผมชอบมากๆนะเดิมเนี่ยผมชอบตัวที่เป็น pink gold มากๆหรือที่เรียกว่า red gold นะแต่ว่าพอมาเห็นตัวนี้จริงๆที่เป็นเซอร์โคเนียมเนี่ยผมชอบเซอร์โคเนียมมากๆนะมันสีมันสวยมากๆแล้วก็ดูเหมือนไทเทเนียมแต่ไม่ใช่ไทเทเนียมถึงแม้ราคาค่างวดของเซอร์โคเนียมกับตัวทองนะมันราคาต่างกันมหาศาลนะแบบเป็นร้อยเท่าเลยก็ตามแต่เมื่อมันมาอยู่ในนาฬิกาแล้วต้องบอกเลยว่าเซอร์โคเนียมเนี่ยทำน้อยกว่าแน่ๆในสารระบบของนาฬิกานะมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยชื่นชอบอย่างที่2คือพอมันเป็นสีเงินเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนเป็น เครื่องจักรมากขึ้นแล้วก็ลดความ elegant หรือความ luxury ลงมันทำให้รู้สึกว่าใส่ได้สบายใจขึ้นไม่ได้เหมือนแบกก้อนทองไปไหนมาไหนนะก็โอเคขึ้นนะครับแล้วก็ตัวสายเองเนี่ยจะมีช่องเจาะมาด้วยนะเพื่อระบายความร้อนเพราะว่าสายเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากๆสายเนี่ยอยู่ที่30มิลลิเมตรมันก็จะค่อนข้างหนามากๆนะครับมันก็เลยทำให้นาฬิกาเนี่ยค่อนข้างบึกบึนแต่ว่าพออยู่บนข้อมือเนี่ยโอ้โห ใครว่าไม่สวยผมก็ ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับผมผมชอบมากว่าผมว่ามันสวยดีมันถูกสร้างขึ้นมา66เรือนต่อสีแล้วปีหนึ่งเนี่ยก็จะออกแค่1สีสีแรกก็คือเซอร์โคเนียมครับ66เรือนหลังจากนั้นออกตัวที่เป็น Red Gold หรือ Pink Gold เนี่ยอีก66เรือนและตัวสุดท้ายครับก็คือตัวของวัสดุพิเศษที่ออกแบบโดย MB&F ที่เรียกว่าคาร์บอนมาโคโลนซึ่งตัวนี้เองก็หลังๆก็นำมาใช้นะอย่างเช่นใน HM8 Mark II เนี่ยก็ใช้คาร์บอนมาโคโลนเหมือนกันผมก็เคยทำรีวิวไว้นะครับสำหรับ HM8 ตัวนี้ก็เป็น HM5 เรียกว่าเป็น ตัวเริ่มต้นตั้งต้นเป็นบิดาของทุกสิ่งการออกแบบเรือนนี้ได้ inspiration มาจากรถ เพราะฉะนั้น ความเจ๋งของมันก็คือเวลาที่คุณขับรถเนี่ยคุณกำ พวงมาลัยคุณสามารถอ่านเวลาได้เลย ถ้าเราขับรถแล้วเรามองเนี่ยเราแทบไม่ต้องละสายตาหรือปล่อยมือจาก พวงมาลัยนะครับ ก็จะสามารถทำให้เราอ่านเวลาได้รวดเร็วมากๆ และนี่คือดีไซน์ของ MB&F และผมก็ค่อนข้างชื่นชอบแบรนด์นี้มากสำหรับค่างวดหรือว่าราคาค่าตัวปี 2012 ที่เปิดตัวมานะครับเซอร์โคเนียมขายอยู่ที่ 63,000 เหรียญ เท่านั้น และสำหรับตัว Pink Gold นะครับขายอยู่ที่ 82,000 เหรียญ US ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างโหดมากๆ เมื่อสัก 12 ปี 13 ปีที่แล้ว แต่วันนี้ราคามันก็ ลดย่อถอยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ราคามือ 2 ปัจจุบันอยู่ประมาณสัก1.2 ล้านบวกลบไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามนะครับ ก็จะอยู่ราคาประมาณนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบสำหรับการรีวิวนาฬิกาของผมในรายการ Watch is It แล้วผมจะนำนาฬิกาแปลกๆ ใหม่ๆ ไม่ว่าจะราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักล้าน มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชม หวังว่าจะชื่นชอบนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจทิ้งคอมเมนต์ไว้ แล้วกลับมาพบกับรายการ Watch is It ใน episode ถัดไปครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ